ตัดเลยตัดเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งเด็กน้อยตัดผมเด้อมานี่เอาเบิ่งมาอยู่กับช่องแม่หมวย ชาแนลค่ะเด็กน้อยมันมาตัดผมอยู่บ้านนี่มันติดตัดทรงอย่างเหตุการณ์มาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
ต้องหมา
ปิดเทอมกับบ่อนปิดได้แต่ว่าพากันมาตัดผมมาล่ะสร้างบอมค่ะพี่น้องสร้างบอม
สร้างบอมจากเป้า
อันหยังก็
สจไปเยอะ
หนูทดลองยาก็คืออัน
มาดา
ลูกเซียว
ลูกเซียว
มิเคอร์ฟิวมิเคอร์ฟิว
มาดับ
มาดอกดอกดากหมาแม่งอ๋อของ
สิออกมาเป็นทรงใดพี่น้องรอเบิ่ง
ไม่ยังมาหำ
มุมมือแม่หมวยบ่น้อ
คนเอาดิกูยันกูยันอยู่กูอยู่กูอยู่ซื่อกูอยู่ซื่อๆบัดมึงกูยันเลยมวยแก่ที่เรากูยันบอมตัดส้มหมากูตัดเลย
คือมือน้องบอกไล่เท่งส่งหยังสามเหลี่ยมกลาง
รอคิวเลยพี่น้องนี่เบิ่งมันรอคิวเลยนี่รอคิวตัดได้นี่นี่นี่ก็รอคิวตัด
ไป
นี่น้อยนี่ก็รอคิวได้นี่รอคิวคือกันนี่น้อยนี่ก็รอคิว
ตัดบองนี่ก็เห็นเลยดิเดี๋ยวจะบอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปทาแป้งยังไว้แท้
ยังบ่ติดคอ
โอ้ยมันเป็นบาเนาะสูนี่
ติดตัวติดคอ
ข้ามเลย
บ่มึงอย่าเฮ็ดแม่สิถ่ายคลิปให้อ้ายไปใส่ไปใส่
เป้ยนี่มันเท่
เหมือนโป๊กบ้างว่ะ
หนูต้องเล่นมึงหรอก
มันเหมือนโป๊กนี่
เอ้ยแล้วกรีดลงมาเลยอันนั้นคันเบอร์หนึ่งเอาเบอร์ศูนย์น่ะ
มึงอีตัดเอาหัว
ตัดตรงไหนต้องมีหมา
เบิ้งเท่รับรอง
ด่างหมามึงตดเป็ดหายมึงบอกแค่ไหนมีกี่ตัวคนเลย
เดี๋ยวรอว่าเบิ่งตอนแล้วเด้อพี่น้องมันสิเป็นจังได
กักมึงมีบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งส่งหยังพี่น้องหันหลังมาเบิ่งมิกหันหลังเบิ่งหันหลังมึงหันหลังหลังมาเบิ่งโอ้ยส่งอีหยังเนาะสร้างแนวใดเนาะสร้างมุกกระเทินตัวนี้
สร้างประโยชน์ครับ
คิวต่อไปพี่น้องคิวต่อไป
กูเสด็จ
คือตรงมาเนาะให้ตรงมา
คิวต่อไปก็เป็นเสด็จ
เออนะฮะ
ลงลงเนาะ
เออมันเป็นสีมันตรง แล้วก็เบี้ยงไม่ดิ
เออ
ไม่เป็นไร
ไปห้องมึงบ่
แล้วเดี๋ยวมึงเขียนไหมเดี๋ยวคือมิกโหลดนะคือมิกเลย
เออคือเงียก็ได้
เออ
อย่าที่เหลือมา
บอกให้มาสั่งแม่บอกกี่กอไว้
ไอ้สรุ่นก็คุยกัน พ่อมันก็หัวแต่พุ่มมันก็หัวพ่อแต่พุ่ม
เอาสูงอะไรบอลตัดสูงเลย
เอาหัวพุ่มมันจังสีงามผมมันบ่ยาวแฮงมันสโลปบ่เป็นบอกว่ามันสโลปบ่เป็น
รู้เรื่องไหน
มันก็ต้องสโลปตัวนี้ขึ้นจังซี่
ไหน
มองมันเห็นบอกนี่มันยาวโหดบาดมันก็ต้องอันนั้นขึ้นขึ้น
เอาสูงเลย
แบบนี้ขึ้นขึ้นสิ
เออมึงไปเฮ็ดของบอกพุ่มเฮ็ดหยังบอกพุ่มมันผมสั้นๆหนึง
แม่
สร้างพวกกระเทือน
เรียนสองขางเลยก่อนดิ สามนี่
เปิดคางพี่น้อง เปิดคาง ต่อไปก็ย้อมสีผมบัดนี้ สีผมซื้อมาเด้อ แม่หมวยย้อมให้
ปาดหัวไว้เหรอ เอาถุงมาขวาไปคือเก่า
ซื้อสี ว่าซื้อสีกัดมาก่อน
แล้วก็เอาหยังปาดถุงให้มันเป็นรูหน่อยๆ ให้มัน
หยัง อาบน้ำ ไปอาบเดี๋ยวไป